ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับจากเซเว่นนะ น้องมุกก็ไม่ยอมเดินให้พี่หมิวอุ้ม
โอ๊ย
ของก็หนักแล้วน้องมุกก็ไม่ยอมเดินกลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรามิวมุก
มิวมุก Channel
น้องมุกวันนี้เรามากันที่อะไร
มาที่เซเว่น
ที่เซ เว่นเซเว่น
ซื้ออะไรกันคะ
มาซื้อเสบียงพรุ่งนี้ค่ะ
เสียใจมากฟันหัก
มันหักไปแล้ว
ใช่หนู
อ๋อพี่หมิวจะมาซื้อขนม่ไปทัศนศึกษา
ใช นี่เราต้องกินน้ำของเราลิปสติกเรียกอะไรสติกเกอร์
เอาน้ำไปไหว้พระด้วยลูก
สติกเกอร์
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
น้ำไหนอ่ะ
น้ำ
อันไหน นี่
โอ้ยระวังลูกจับไปน้องน้องหมิวจับไปน้อง
อันนี้ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ของพี่หมิวเป็นสติกเกอร์
แล้วก็เอาน้ำแดงขวดหนึ่ง
น้ำแดงของ
ของพี่หมิว ลูกขโมยลูกนี่
น้องมุกถือหยิบได้ป่ะลูก
ไม่มีน้ำ มีนมด้วย
แม่หนูอยากกินในนั่นน่ะ
กินอะไรคะ
แม่เดี๋ยวหนูหยิบให้ แม่หนูอยากกินน้ำเอา
เดี๋ยวคุณแม่
น้ำองุ่นอ่ะ
เอาดิอ่ะอันนี้แม่วางด้วยแม่ฝากวางด้วย
มันอยู่ไหนอ่ะ
น้ำองุ่นรสไหน
มันอยากมันอยู่บนสุดเลย
นู่นเหรอมาเดี๋ยวแม่หยิบให้น้องมุกเปิดประตู ปึ๊บน้องมุกจะกินน้ำองุ่นอันนี้ อันนี้คือ โออิชิโอเค
มันมีวุ้นอยู่แต่มัน
มันอร่อยใช่ไหมเนี่ย
มีวุ้นอยู่แต่ที่ รถขน
ขนของไป ไปดูขนม
ได้เป็นโอ
อันนี้คือลูกอมอะไร เอา
แล้วอมเปรี้ยวจี
อันนี้ที่พี่หมิวจะเอาไปทัศนศึกษาเตรียมขนมน้องหมิวจะเอาอะไรมั่งลูก
พอหนูไม่ค่อยอยากกินก็เลย
แล้วพ่อฝากให้ซื้ออะไรมั่งเดี๋ยวลืมนะ
ซื้อขนมปังเดี๋ยวไปเอาดูก่อนแม่ถือให้
ไส้อะไรมั่งอ้าวฟังงั้นเลย ปล่อยให้แม่ถือนะคะ โอเคเราตามไป
ถั่วดำหรือถั่วแดง
ขนมปัง ถั่วแดง กับเผือก
เฮ้ยของเล่นใหม่มันคืออะไร
เออใช่มาใส่
ที่เสียวอ่ะ
เป็นเหมือนไอ้นี่ไง
ใบพัด
ใช่แล้วก็ดึง เนี่ย
15 บาทค่ะเท่านี้
มันน่าจะมีไฟด้วยนะ น้องมุกก็หัวยุ่งมากเลยตอนนี้
ไม่ 20
เพราะว่าเพิ่งสระผม
ร้าน20น่าจะมีนะพี่หมิวว่า
ไม่มีหรอกอันนี้มันเป็นขนม เอาอะไรอีกลูก
อย่าไปดูกัน
ไอติมมาไหม
แต่นี้
พี่หมิวได้ลูกอมแล้วแล้วอะไรอีกอะที่พี่หมิวนะ
ไอติมเดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวไม่ซื้อ
น้องมุกเอาขนมอะไรลูก
เราไปดูก่อน
เอาถือดีๆหนักไหมน่ะ
ถือก่อน
ให้แม่ถือให้ ไหนเอาอะไร มีตังจ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ค่าของ
โอเคไป ได้อะไรมาอีก
ได้ปาร์ตี้กับเบนโตะ
อาคิดซิเท่าไหร่แล้วแม่พกตังมาแค่200 บาท
แต่แม่ยังไม่น่าจะเลยนะประมาณ150กว่าบาท
ถึงเรา
ถึงไหม
นี่นะคะก็เป็นของที่เรา ช้อปปิ้งกัน
นี่มีไม่เป็นไรเรา250
ที่พี่หมิวจะเอาไปทัศนศึกษาไหนพกตังกี่บาทหยิบของเยอะ
50
ว้ายจะพอไหมฮะ แล้วจะกินติมไหมเนี่ย
เฮ้ยลืมอันนี้อร่อยมากจะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ชอบที่สีนะคือรสมันเป็นรสไส้กรอกอร่อย
อ๋อโรลเลนโทส
อร่อยจริงๆวันนี้อร่อยจริงพี่หมิวชอบมาพี่หมิว
อ่ะพี่หมิวถือให้แม่หน่อย
จะไปเอาไอติมแล้วจะไม่เอาเรื่องนี้ใช่ไหม
ไป จะไปเลือกไอติมนะ
โน้พี่เห็นนะ
น้องมุกแม่จะกลับบ้านแล้วนะ
นางทำเป็นแอบเรา บ๊ายบาย
บายบายน้องมุก
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายพรุ่งนี้มารับนะ อยู่ในเซเว่นนี่แหละ
ไปเดี๋ยวเราก็กลับไปไหว้พระกัน
ขนมที่เราเก็บ
น้องมุกคงไม่เอาไอติม นี่
เอาอะไร
ขาดไม่ได้คือตู้ไอติม
นี่
ไหน
ไม่มีรถเลย
น่ารักไหม ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวรอก่อน
มาจะเอาอะไร
ของเล่นเยอะมากเต็มบ้านหมด
คืออยากกินมันไม่มีรสโซดาให้เราหรือ อยาก
แต่พี่อยากจะกินรสอะไรอย่าไปลื้อตู้พี่เขาสิลูก
รสโซดา พี่เขาไม่ว่ารัสเซียน ทำแล้วพี่
นี่เลยนะ
นั่นไงอยู่ข้างล่างใช่
อันนี้มันรสไอ้นี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่ก็ได้แต่ขอให้ได้กินเพราะมันอร่อยมากเลยนะ
อันนั้นหนูไม่หยิบมาล่ะ น้องมัวรสอะไรลูก
นี่ หนูหายนั่งอยู่สตรอเบอรี่
อันนี้
เอาผีเสื้อแท่งหนึ่ง
นี่เหรอ
ไม่ใช่
จะเอาอะไร มีแค่แท่งเลยเหรอ แล้ว
เอามาแล้ว
น้องอะไร
เราเอาแบบถ้วยดีกว่า
โอ้น้องกินของแพงด้วย
เดี๋ยว
ถ้าตังค์ไม่พอก็ใคร
เอาอะไร
เอาไหนดีวานิลา
จ่าย
มีวานิลากับอันนี้เอาไหน
เอาวานิลา เอาแบบอันนั้นเลยเอานั้นเลยแข็งมากเลย
นี่เหรอ
มาเดินทางไกล
น้องดูน้องทำน้องเขาทำเป็นแบบนี้ เนี่ยที่จริงอยากกินรสนี้นะแต่มันไม่มีอ่ะ
ไหนรสโซดา
ก็จะมี
ใช่ ก็เลยกินสตรอเบอรี่ไปก่อน
19
อันนี้ไม่อยาก
โอเค
อันนี้น้องอันนี้ของน้อง15ของพี่ก็เราแพง
กินแล้วเพราะมันรสเหมือนอะไร
ไหนโอเคไหนดูซิในตะกร้า
เลย
ซื้อครบแล้ว
นี่นะคะเต็มเลย อ่ะถือก่อนนี่ โอเค
เก็บน้ำแข็งเต็มตะกร้าเลย
เดี๋ยวเราไปไหนกันพี่เหมียว
เราจะไปจ่ายเงิน
จัง
ไปเลยลูกไปจ่ายตังค์นะคะ
พี่
โอ้มีคนกินมะขามด้วย
น้องมุกเอง
อันนี้ 2 ขวด22 บาท
มิวไปหยิบมาอีกไปลูก
แต่หยิบสีนี้มันน่าจะไม่ลดนะ
ต้องเป็นสี
อีกสีหนึ่งอะค่ะ
แต่โออิชิใช่ปะ
ค่ะ
ไปพี่หมิวไป มันมีโปรโมชั่น
แม่กี่ขวด
อีกขวดเดียว
จะฉีกแต่
อะไรก็ได้ใช่ไหมแม่
นี่ไง
เอารสไอ้นี่ดิรสอะไรนะ
สตรอเบอรี่
รสข้าวญี่ปุ่นก็ได้
นี่มันมีพวกนี้
มันต้องเป็นโออิชิอ๋อ มันต้องขวดข้างบน
เนี่ย เคยกินมะนาว
เอาก็ไปเอาไปสิมะนาวก็ได้เอาที่พี่หมิวชอบ
ใช่ค่ะ
คนละขวด
อันนี้อ๋อ
ขวดเล็กลูกต้องเอาขวดเล็กใช่ไป ไปเร็ว
อันนี้พี่หนูขอเป็นตัวอีก
อย่าทะเลาะกัน ไปเดี๋ยวคิดตังก่อนนะคะ
พอเหลือเศษด้วย
เอ้าเป็นอะไร
แล้วไป
ขี่คอขี่คอ ขี่หลังขี่หลังเร็วๆจะถึงแล้ว อ่ะ
พี่จะล้ม
ไม่ล้มเอาอุ้มอุ้มอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับจากเซเว่นนะ น้องมุกก็ไม่ยอมเดินให้พี่หมิวอุ้ม
โอ๊ย
ของก็หนักแล้วน้องมุกก็ไม่ยอมเดินกลับบ้าน
อ้าวไม่ได้
ดู ไม่ไหวเดินดีๆลูกเดี๋ยวรถมาอ่ะถึงแล้วไปแล้วไปตอนนี้เราก็ซื้อของกันมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เราก็กำลังเดินไปบ้านอยู่นะ ไหนมาพี่หมิว เมื่อกี้นี้อุ้มน้องเป็นไง อุ้มน้องเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
พอแล้ว
เอา นี่อ่ะเดี๋ยวอุ้มน้องเข้าบ้าน น้องมุกเดี๋ยวพี่หมิวก็พาล้มแตกไปเลย ไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ไงบ้างตะกี้นี้อุ้มน้องมุกกลับบ้าน
ไม่ไหวจริงๆค่ะเหนื่อยมาก
ไหนแล้วได้อะไรมามั่งอ่ะลูกเปิดดูสิ
นี่ค่ะ ก็ได้มาเป็นขนมแล้วก็มีเป็นน้ำนะคะแล้วก็มีเป็นขนมอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีเป็นไอติม
เดี๋ยวเราก็ขอตัวเพื่อนๆไปจัด
ขนมใส่กระเป๋ากันนะคะและถ้าพวกกันนะคะไปเที่ยวนะคะในวันจันทร์นะคะที่ซาฟารีเวิลด์ก็ไปเจอพี่หมิวได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะตัวไปจัดกระเป๋ากันนะคะ
ย